ดูพี่อ้วน เออดูความน่ารักของน้องอะคู่นี้ครับคู่สี นี่ครับ แม่กับลูกเปล่าเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ ดูติมกับดูติมขึ้นคอมพี่อ้วนดูดิ ดูดิ กัดคอพี่อ้วน
Alright, alright, alright. Okay.
ครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วครับวันนี้ผมหาให้ดู พี่ดำกับไอติมเล่นกันครับจะหาโมเดลนี้ก็นานๆจะเจอสักครั้งหนึ่ง เป็นไงครับนี่ ติมสุดหล่อพี่ดำสุด love <laughs> ติมนี่ชวนเล่นไปด้วยนี่เนี่ยนี่เนี่ยพี่ดำตบหัวเลยตบหัวเลย เอ้าหยุดแล้วลูกนะไปเล่นก่อนครับไปเร็วไปเล่นกับน้องติมก่อนไปเลยลูกไป ไปเลยพี่ดำ พี่ดำไปเล่นกับน้องติมก่อนไปลูกไปไปเล่นกับน้องติมก่อนไปเร็วนู่นนู่นนู่นเล่นกับน้องติมลูกไป หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วนี่น้องน้อยแมวจอมกวนดูหน้าน้องแล้วน้อยครับ น้อยทักทายแฟนคลับก่อนเร็วลูกเร็ว นี่เช้าวันอาทิตย์ครับวันนี้ อ่าประมาณเก้าโมงครับ วันหยุดพอพอได้ทำพอดีผมได้ทำงานเต็มเดือนแล้วครับก็ว่างเฉพาะวันอาทิตย์แล้วทีนี้ เมื่อก่อนก็ตั้งแต่เดือนมีนามาถึงเดือนพฤศจิกาเดือนเนี้ย พฤศจิกานี่จะทำงานแค่สี่วันแล้วก็หยุดสามวันแต่หลังจากนี้ ผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมาเป็นการทำงานเต็มเดือนครั้งแรก ช่วงที่เกิดโควิดครับเพื่อนๆแล้วก็ ก็ ว่างเฉพาะวันอาทิตย์ทีนี้พอพยายามจะทำคลิปให้เพื่อนๆลงให้ดูทุกวัน ส่วนมากจะเป็นคลิปตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ากลางวันผมทำงาน ทำงานเต็มสัปดาห์แล้วทีนี้ก็กว่าจะถึงบ้านก็สองทุ่ม ก็มาช่วงเย็นอาจจะทำทำทำคลิปให้ดูครับ อ่าเพื่อนๆจำจำตู้ผ้านี้ได้เปล่า ครั้งก่อนเนี่ย ที่ นี่ น้องไอติม และก็น้องน้อยครับ ผู้ จอมเล่นตู้ผ้าทั้งสองตัวตอนนี้สภาพตู้ผ้าครับผมก็ต้อง ใช้การไม่ได้แล้ว ลงมากองอยู่ข้างล่างครับน้องจัดการเรียบเลย แต่แต่ก็ กองไว้น้องก็เอามานอนนอนเล่นตลอดครับ นี่ครับเช้าอากาศเริ่ม หนาวนิดๆครับ ก็ น้องก็นอนพักผ่อนกันเมื่อกี้ก็ จะเล่นกับพี่ดำสักหน่อย พี่ดำนะดำครับอืมนี่ครับพี่ดำตาใสแจ๋วเลยครับพี่ดำ นี่ครับพี่ดำ พี่ดำนี่เขาจะนอนกับพ่อกับแม่ทุกคืนครับ พ่อแม่ไม่ตื่นเขาก็ไม่ตื่นครับถ้าพ่อตื่นตอนไหนเขาก็ตื่นตอนนั้น เพื่อจะลงมาข้างล่างพร้อมกับพ่อแม่ครับ น้องจะเป็นแบบนี้ทุกวันเลยครับเพื่อนๆดูครับ ความน่ารักของน้องครับพี่ดำนี่คือพี่ใหญ่ของบ้านครับ พี่ใหญ่ของบ้านครับ พี่ดำนี่ไปใต้ก็ไปมาแล้ว เหมือนกับพี่อ้วนเลยครับ ไปใต้ไปเที่ยวใต้ก็ไปมาแล้ว นั่งรถยาวนานมาก ทั้งไปทั้งกลับเคย นี่ครับพี่อ้วน พี่อ้วนมามองพี่ดำอีกแล้ว พ่อพ่อพ่อ หนูอยากเล่นกับพี่ดำนั่นนั่นเนี่ยนะดูพี่ดำดูพี่ดำอืมพี่อ้วนทำไมครับลูกอืม ฮะ พี่อ้วนจะทำไมลูกฮะอ๋อเดินมาชมพี่ดำอ๋อ ติมครับ ติม ติมครับ ดูดูพี่อ้วน เออดูความน่ารักของน้องอะคู่นี้ครับคู่สี นี่ครับ แม่กับลูกเปล่าเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ ดูติมกับดูติมขึ้นค่อมพี่อ้วนดูดิ ดูดิ กัดคอพี่อ้วนด้วย ไอ้ติมนี่มันจอมป่วนจริงๆเลย นี่นี่เจอพี่อ้วนเล่นเธอเลยตายเถอะติม นี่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 ดูท่าดูท่าดูท่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้วนตะคุบคอแน่เลยเดี๋ยวก็ดูก็ดู พี่อ้วนว่าจะนอนเล่นสักหน่อยกวนอยู่ได้ติมเอ้ยนี่นี่ อะไรอะไรติมติมติมว่าไงครับติมสุดหล่อว่าไงครับนะ โอ้ติมต้องยอมพ่อติมต้องยอมเออดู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 ติมดูติมดูติมทำดูติมทำ นี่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 ไม่ยอมติมไม่ยอม ติมไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหมติมอืม อ้วนถามติมไม่ยอมใช่ไหมอ่าไม่ยอมเดี๋ยวอ้วนจัดการอีกเลยเอ้ย นะพ่อนะครับพี่อ้วน อ่ะดูครับเพื่อนๆอืมพักแล้วพักแล้วพักยกก่อนอ้วนกินก่อน ตอนนี้นั่งกันอยู่หลังบ้านครับโน่น้องน้อยน้องน้อยนี่อ้วนขึ้นนะครับดูหน้าดิครับกลมเริ่มกลมแล้วหน้ากลมแล้วเอาอีกแล้วคู่นี้เอาอีกแล้วนั่นนั่นนั่นดูครับดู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  นี่นี่ ดูติมทำหูลู่หูลู่หูลู่อ้วนเคลียร์อ้วนเคลียร์อ้วนเอาไงฮะ ติมเอาไงอ่ะ อืม อันนี้นี่นี่โอ้โหดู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 ติมก็ไม่ยอมติมก็ไม่ยอมครับนี่แน่ นี่นี่ พี่อ้วนนี่เขารักน้องๆมากครับดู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  เขาจริงๆพี่อ้วนเขาอยากเล่นกับพี่ดำแต่พี่อ้วนแบบว่าเป็นแมวที่รุนแรงหน่อย พี่ดำเลยไม่ชอบแต่ถ้าเมื่อก่อนนะครับตอนที่พี่อ้วนเล็กๆเนี่ย พี่อ้วนตัวเท่าติมเล็กกว่าน้องไอติมเนี่ยที่มาเนี่ยโอ้โหเล่นกับพี่ดำนี่อย่างสนุกเลยครับ อย่างสนุกมากเล่น แล้วก็ตอนที่พี่อ้วนคลอดลูกนี่คลอดลูกออกมาเนี่ย พี่ดำอ่ะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยพี่อ้วนไม่เคยว่าเลยนะครับพี่อ้วนให้ดมให้ตลอดเลย แต่ว่าตั้งแต่พี่อ้วนไปใต้แล้วกลับมาพี่อ้วนก็เปลี่ยนไปครับ แต่ก็เขาเขาก็ยังอยากเล่นกับพี่ดำแต่ว่าพี่อ้วนเขาเล่นแรงแต่พี่ดำเขาไม่ชอบ พี่ดำก็เลย ไม่อยากจะเล่นกับพี่อ้วน แต่ตอนเมื่อก่อนอ่ะเขาเขาจะเล่นกันสนุกมากเลยพี่ดำพี่อ้วนเนี่ย บ้านจนจนต้อง ตวาดใส่อ่ะบอกว่าหยุดเล่นอ่ะเล่นชนิดที่ว่า ทุกอย่างเละไปหมดอ่ะ เละกว่าน้องไอตีบิกนะครับเมื่อก่อนนะคู่นี้อ่ะสุดยอดครับ ทุกวันนี้ <laughs> ก็เปลี่ยนเมื่อมัน โตโตขึ้นมาโตขึ้นมาพี่อ้วนก็เปลี่ยนเปลี่ยนแบบว่าการเล่นของพี่อ้วนไม่เหมือนตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆพี่อ้วนก็เล่นแรงอยู่แล้วโตมาก็พี่อ้วนเขาก็อยากเล่นกับพี่ดำแต่ว่าพี่ดำเขาเขาเขาไม่เล่นแล้วเขาไม่อยากจะเล่นแล้วเพราะพี่อ้วนเล่นแรงครับ จริงๆอ่ะพี่อ้วนถ้าพี่อ้วนสมมติว่าเป็นคนเนี่ยพี่อ้วนปรับนิสัยคือไปหาพี่ดำนอนใกล้ๆพี่ดำแบบว่าให้พี่ดำไว้ใจอีกนิดนึงอ่ะ เขาก็จะเล่นด้วยแต่นี้พี่อ้วนเข้าปุ๊บเล่นปั๊บเลยเอาเลยครับไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ รับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ